F4 Model นวัตกรรมที่เชื่อมโยงชีวิตจริงของผู้เรียน การันตีคุณภาพด้วยรางวัลอันทรงคุณค่า ทั้งรางวัลชนะเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ และรางวัลสื่อนวัตกรรม อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือกเป็นบทความวิจัยที่ได้นำเสนอในเวทีระดับนานาชาติ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงเรื่องของความสามารถ แต่คือผลลัพธ์ของการยึดมั่นในวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ทั้งการครองตน ครองคน ครองงาน และการดำรงตนอยู่ในกรอบของมาตรฐานจริยธรรม
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับดิฉัน นางสาวมารียา เยาะ คุณครูจากโรงเรียนบ้านเตอระค่ะ เป็นครูเตอระแน่นอนว่าเราทำงานบนหลักของความดี ความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนค่ะ วันนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานที่ดิฉันทำอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทั้งการครองตน ครองคน ครองงาน ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม และผลงานดีเด่นค่ะ
การครองตน การประพฤติปฏิบัติ และดำรงตนให้ถูกต้องเหมาะสมตามคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย และบทบาทหน้าที่ของตนเอง ด้านที่ 1 ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนา จัดกิจกรรมจิตศึกษาให้รับรู้ตนเองก่อนเรียนอย่างสม่ำเสมอ ปลูกฝังการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอัลกุรอานและละหมาดดูฮา ปลูกฝังให้นักเรียนรักความสะอาดด้วยการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ด้านที่ 2 รักษาระเบียบวินัยและกฎหมาย ปฏิบัติงานตรงเวลา ลงเวลาราชการครบถ้วน ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ด้านที่ 3 ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้วัสดุเหลือใช้ทำสื่อการสอน เช่น บัตรภาพ บัตรคำ สอนให้นักเรียนรู้จักการรีไซเคิล เช่น การสร้างกล่องดินสอจากกระดาษลัง การประดิษฐ์โคมไฟจากกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว บูรณาการเรื่องหมอดินมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน จัดกิจกรรมดูแลแปลงผักร่วมกับนักเรียน ใช้ทรัพยากรโรงเรียนอย่างคุ้มค่า สร้างละครคุณธรรมเพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักหลัก 3R การครองคน การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเป็นธรรม ให้เกียรติ เข้าใจ และร่วมมือกัน ด้านที่ 1 ประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชา มีการสื่อสารกับผู้ปกครองเป็นรายบุคคลเกี่ยวกับพัฒนาการของนักเรียน ทำงานร่วมกับคณะครูอย่างสม่ำเสมอ ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมอาสุรอ จังหวัดเคลื่อนที่ ด้านที่ 2 ความสามารถในการทำงานเป็นทีม ร่วมออกแบบแผนการสอนระดับชั้นและกลุ่มสาระ แบ่งปันสื่อนวัตกรรมให้คุณครูนำไปใช้ เป็นอาสาสมัครบรรยายพิเศษให้กับนักเรียนในโรงเรียนนอกระบบ ด้านที่ 3 ให้บริการแก่ผู้รับบริการด้วยความเสมอภาค จัดกิจกรรมเสริมเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่คล่องอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมพบปะคณะกรรมการห้องเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ไม่เลือกปฏิบัติระหว่างเด็กเก่งและเด็กอ่อน ด้านที่ 4 มีความเป็นธรรมทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ใช้เกณฑ์ประเมินรูบริกชัดเจนกับนักเรียนทุกคน ตัดสินปัญหาพฤติกรรมบนพื้นฐานของเหตุผล เปิดเผยและชี้แจงหลักเกณฑ์การให้คะแนน ปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานนักเรียนด้วยความเท่าเทียมกัน ด้านที่ 5 เสริมสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะ เช่น คอยประสานงานระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง เข้าร่วมกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ การครองงาน การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และรับผิดชอบจนบรรลุเป้าหมาย ด้านที่ 1 ความสามารถในการปฏิบัติงาน ออกแบบแผนการสอนที่หลากหลายเหมาะสมกับบริบทของนักเรียน บูรณาการทักษะชีวิตกับการสอน เช่น ทักษะการทำอาหาร การหารายได้ พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น เข้าร่วมอบรม เป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับโรงเรียนในบริบทเดียวกัน ด้านที่ 2 ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจนแล้วเสร็จ ดูแลนักเรียนในความรับผิดชอบอย่างใกล้ชิด พัฒนาสื่อการสอนอย่างสม่ำเสมอ ทั้งสื่อออนไลน์และสื่อมือ ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันและกิจกรรมในโรงเรียนอย่างเต็มที่ ด้านที่ 3 ความขยันและความพากเพียรในการทำงาน ส่งเสริมนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านเขียนอย่างต่อเนื่อง พัฒนาสื่อการสอนอย่างไม่หยุดยั้ง ด้านที่ 4 ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมในการทำงาน สร้างนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สร้างเครื่องมือที่หลากหลายเพื่อให้นักเรียนสนุกในการเรียนรู้ การมีผลงานดีเด่นที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ รางวัลระดับดีมาก Best Practice ด้านนวัตกรรม อีกทั้ง F4 Model ยังเป็นบทความวิจัยที่ได้รับคัดเลือกในการนำเสนอผลงานวิชาการในระดับนานาชาติ การปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ด้านที่ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สอดแทรกหลักศาสนามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การสลามในตอนเช้าเพื่อให้นักเรียนรู้จักการให้อภัย ปฏิบัติตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น การเลือกตั้งสภานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย ด้านที่ 2 ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เช่น ปฏิบัติงานตรงต่อเวลา ใช้ทรัพยากรของโรงเรียนอย่างสุจริต ไม่ใช้ในงานส่วนตัว รายงานบัญชีรายรับรายจ่ายของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ประเมินผลนักเรียนตามความเป็นจริง ไม่เพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง เช่น การกลั่นแกล้งในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และมีจิตสาธารณะ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน นำผลสัมฤทธิ์ไปต่อยอดและพัฒนา เช่น วิจัยการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ ผลการสอบโอเน็ตมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ส่งเสริมและพัฒนาการอ่านของนักเรียน เช่น กิจกรรมปิดเทอมเสริมทักษะ ด้านที่ 6 ไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่ชอบธรรม เช่น ประเมินเกณฑ์เดียวกันสำหรับนักเรียนทุกคน ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เสนอความคิดเห็นอย่างเสมอภาคในกิจกรรมต่างๆ ของชั้นเรียน ด้านที่ 7 ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ เช่น แต่งกายเรียบร้อย พูดจาสุภาพ ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด รางวัลและประกาศเกียรติคุณที่ได้รับ ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม รางวัลชนะเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ รางวัลระดับดีมาก Best Practice ด้านสื่อนวัตกรรม ระดับชมเชย วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษาเกี่ยวกับทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 3R8C มีบทความวิจัยที่ได้รับการคัดเลือกในระดับนานาชาติ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยในระดับศูนย์เครือข่าย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูดูแลการประกวดภาพยนตร์สั้น ผลงานที่ต้องปฏิบัติด้วยความเสียสละวิริยะอุตสาหะ คือการเป็นครูต้นแบบของฝ่ายประถม โรงเรียนบ้านเตอระค่ะ ทำงานด้วยใจ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ รับผิดชอบต่อผู้เรียน มุ่งมั่นสร้างความดี ผ่านคุณภาพสถานศึกษา